สวัสดีหมอหอดเล้วล่วงพอบ,บางเขามาหอดแล้วเนาะเขามาหอดลวงพอบางแล้วตอนนี้เขากำลังจะมาเช็คอินเข้าบ้านพักสบาสดีสวัสดีครับหมอฮอตอะลยมานี่ สบายดีซี่มูนี่สุมาลีสิพาช่องอุนีเทคกซัสมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะตอนอยู่ด้านหลังเขาจะเป็นสถาน,นีรถไฟเขาจะไปเที่ยวเวียงจันหลวงพระบางพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเขาสองคนเนาะครั้งแรกของช่องอุนนีเท็สััสที่ขี่รถไฟความไวสูงอันนี้ก็เป็น รถไฟที่มีเืือเสียงของประเทศลาวเลอพี่น้องว่ามันสีไว้ําใดเ้เนาะเพื่นว่าอุ้ยขี่แป๊บเดียวก็ะหอดหลวงพบางเพื่นว่าเลยเขาชิมาสัมภาษณ์ตจวจริงน้องกันเนาะว่าทางในนั่นเป็นแนวใดกล้องู้สึกของไอ้คุณจะเป็นแนวใดเนาะ <Amen. S 1> เขาจิพากันไปเที่ยวหลวงพบางได้คลิปนี้ก็คือคลิปหลวงพบางเนาะเขาสิไปเบิ่งว่าอยู่หลวงพบางนั่นนี้แหล่งท่องเทียเ่ยวบนใดใด แล้วเขาก็จะมีใกล้น้าเที่ยวใจดีอีกเอ็นแล้วจะปีละส่มาลีเขาไม่ได้ไม่ได้ไปหลวงพะบางอู้เป็นคลิปีแล้วเนาะเขาไม่ได้ไปเที่ยวหลวงพะบางทั้งสะทธไทยทั้งสะทด้านที่ไปหลวงพะบางเขาไปทั้งที่อไทยหลวงพะบางอะเขาไม่ได้ไปนํากันเลยพ่อเขาไม่เคยไปนํากันอ๋ออันนี้เป็นครั้งแรกเนาะคลิปแรกที่เขาได้ไปเที่ยวนํากันเนาะไปหลวงพะบางตอนนั้นเขากระต่างคนต่างไปปีสองพันห้าคือได้ปีสองพันห้ามยเขาไปปีสองพันห้า แแลว่าเขาไปคุ้นและที่แมนั่้วหออตอนนี้อเขาจะไปพร้อมกันไปสักตอนนี้เขาได้ไปพร้อมกันน่ะไปพี่น้องเขาไปบุ้นตรงกันน้องยังโบกน้องมอเข้าขกงบโบเลยเปิดมีคนเข้าเลยเขาต้องได้มานั่งถ่ายในแถวนี้ตอนนี้ตอนนี้ใครจะเข้าห้องน้ำจะไปเข้าเด้อปลาคนณค ทำไมเขาเ้รได้เปิดคุณเขา่า<แ>หอ<แ>เดี่ยวเริ่มมาแล้วคุณ,คณ<แ>จะานคเปด็โอ้ย<อ>มบอก่บเปิดบูคือบริการแบบบ้านเอาเดยพี่น้องนะจอดวงก็จะบูเปิดจวมปลอดไทยก็ปลอดไทยว่ะจะได้บูให้คุณเขา่าวันคุณทานเข้าขไปอิตาลีอ๋อ เอซี่ตอนนี้พวกเราเข้ามาอยู่ด้านในเลยเนาะด้านในสถาน,นีเนาะเพื่อเขาจะาล้อถ่าขึ้นรถไฟเก้าโมงสี่สิบห้ารถไฟออกเนาะ <c oughs> ตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในอู้นักท่องเที่ยวหลายพี่น้อง <c oughs> มีทางชาวจีนชาวเกาหลีแล้วกับพี่น้องชาวไทยเนาะ,ะก็มีหลาหลายมีห้างกาเฟทมีของดูติฟรีมียอะไรอันใอันห่ง ยกราดาศทางในพระมาณ360คนก็เริ่มเริ่มอนติอคอลพี่นอ้องเอฟซีน้องผู้ใดเดินทางนอ้อเขาจะบอกเคล็ดลับในการเดินทางาการหิู่อาหารการกินขึ้นรถไฟเนาะเขาเจ้าจห้ามนำนำ้ำเครื่องดื่มเข้ามาทางในแต่ว่าเขาซื้อจากขทางในไปขึ้นรถไฟได้ แล้วเป็นอย่างเขาไปซื้อยูทถึงรถไฟเพราะว่ายูทถึงรถไฟมันแพงเขาต้องเมนเขาต้องเตรียมนี่ห้านาหาเทถวนี้เขาซื้อขึ้นไปเนาะเตรียมน้ําขึ้นไปกินยึดถึงรถไฟเพราะว่ามันจะราคาถูกก่อนขึ้นไปพุ่นราคาแพงก่อนสามเท่าแล้วก็ซ่อมซื้อยากเมนเขาต้องซื้อไปแต่ที่เขาเตรียมอาหารการกินขึ้นไปเวลา แล้วเนี่ยการเดินทางระหว่างสองสโมงจากเบียงจัน์ไปหลวงพระบาโอเคครับคุณจะต้องสแกนติกเก็ต ปึ๊บมีมองหน้ามือมีมองใบหน้าก็หนิเขาเขามาแค่อจีพี่น้องทุกคนตอไปกันเริ่มเริ่มเื่อนเรื่อง่ายแล้ว

นีกว่ารีกว่าดกว่าดีกว่า้อข่าวก็่าผการก่าที่รไฟันดงผู้ดีารเด็กน้ามีคามงเกิด1.8เตรผ่านหนี่งจุด่างผ่านายผ่านสายอ๋อผูนดผ้ากันเไฟมานัเด็กน้อยที่มีความสูงเกิด1.8เมตรเ็นต้ื้อพี่นะคแล้วนี่ตัวเลข่กี่วันี่ะ 그러면 여기가 여기 여기가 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 기가 여기가 여기 여기가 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 가 여기가 여가 여기가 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 여가여가가 yang muan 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 siangan eh buat, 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 buat. <laughs> Jangan, uh, kauli กุ้เทอดนี่ฉันมีปัญหาด้วยมีปัญหาแา่ลงโอ้นี่เห็นบอกพกขายาได้แล้นี่กุ้งทอดนี่มัน Cát, bên trên bên uh, tư nhân rồi. รถรถของเขาขึ้นรถกันวันนี้สบายดีฮอเดลสบายดีหล,ว,ลวงพะบางเดอ้อเดี๋ยวเขาสิพาไปเช็คอินโฮเทลเนาะตอนนี้เร<อ>าเ<อ>าดนนั่งรถตู้แอร์ยเย็นๆย็นมีแอร์เย็นเนเนาะเขาก็มีแนวตรงตรีเนาะผู้ใดมาขี่รถไฟผู้ใดจะเข้าห้องน้ำต้องเข้าห้องน้ำสิบนาทีกนรถไฟจอดเด้อพี่น้องมาแล้วบ่มีห้องน้ำมีอยู่ปลาขุ้นห้องน้ำไก่พด <c oughs> อันนี้ทีมงานอยู่ในตู้เย็นเย็นอยู่เนาะแหมเฮาบ่มอดจักเลยได้เขาบ่อ้อนนะเขาติ๊ไปเลยโอ๋วัดมนูบ้านมนูเนาะโอเค รถที liberal, oh, Somehow, you know, you e ่โอ้รถยากูนก mm ็ย hmm. ่างรถใหญ่นะบึงบริเวณบ้านบ้านปะตลาวผู้เพียแดงนี่นากบ้านอย่างนี้หมดพระเจ้าอันน้ำพักษาไวตัวที่ว่าวนาควา แต่ลบ้าแต่ละบ้ามันกนี้ะนะแาเาอยาจกับแต่กังไย่กนอ้่งเท้นทององแจมเมั ิงสวัสดีหมอฮอดแล้วัสดีหลวงพอบางเขามาฮอดแล้วเนาะเขามาฮอดล้วงพอบางแล้วตอนนี้เขากําลังจะมาเช็คอินเข้าบ้านพักเนาะซื้อบ้านพักอย่างน้อยคุณผู้บริสิณ์เน,นาะ<ป> ไปบอมแล้วไปนี่สบายดีไอ้ชื่อบ้านทักอย่างนน้อ่าภูมลินบ้านพักภูมล mm. e ินบ <put> ้านพักทางานเนอกสายโซลาวมาทงานไปึางไปประมาณม Oh ไปแมวไปไปเบิกในห้องไปเอาไม่ต้อเขียวไว้สิเอาห้องน้ำก่อนโอ้